อ้าวทำอะไรครับเนี่ย
ห่อหมกปลาครับ อันนี้ผสมแล้ว
สมเรียบร้อยแล้วนะ
อืม
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาอะไรนะ
ปลาสวาย
ใช่
นี่ครับห่อหมกปลาสวายนะครับแล้วเราก็จะทำการห่อแล้วก็นึ่งนะครับ
ใช่ครับอืมไป
โดยเชฟอ้วนของเราครัวริมเวย์ชาแนล
อืม จ้ะ
ไปดูวิธีการห่อนะครับ
ไป
ต่อไปคืออะไรคะ
ห่อครับผม ห่อหน่อยห่อใหญ่แล้วแต่ผู้ใด
อืม
ใส่ผักหลายๆเอากี่ห่อ
เอา มาทำไปเลย
ไม่จิ้มฟัน เอาไว้ครับ โอ้กิน
ดูวิธีห่อ
นี่นะครับ
ตองเยอะเยอะอยู่ไม่ต้องอันนี้ ไม่ต้องขี้ถี่ตองนะ
มันมันสว่างสันนะ สว่างมันสัน เราก็เอากัดอย่างนี้นะคะ นะจ๊ะ แตกปะ ได้ดี
ได้อยู่
นี่ได้หนึ่งห่อแล้วโอเค สว่างมันสั่น อันนี้เอาลนไฟมาใช่ไหม
อืม
ผมมาเชี่ยวชาญดอกค่ะ ประเทศใด เด้อ ขายจะขาย <laughs> ฝึกไว้ เพื่อเป็นอาชีพ
ที่มุกนี้เนี่ยก็ได้ดอก
หมกใหญ่ได้ยังไง ดูใบตองคุณดิ มันเล็ก พอจะสุกมันก็ ขายแล้ว โอเค
สองห่อแล้ว
ไม่ได้บอกให้เอาสวงยาวๆมาอู้เป็นแต่เข้มว่ะ เข้มแท้ๆ
ใส่ไข่ไม่เค็มหรอก
เข้มดูท่าแล้วทั้งเกลือทั้งอะไรเนี่ย
เธอใส่เกลือเยอะเหรอ
อืม เป็นแต่เข้ม ทดสอบครั้งแรกเฮ็ดให้สามีกินป้าดเข้มสัน <laughs> ต้องใส่ซอสใส่แต่ถ้าใส่ซอสอันนี้มันจะอร่อยนะ
ทำให้อร่อยนะ
ฮะ
ทำให้อร่อยนะ ยังไม่ <laughs> ไม่อร่อยก็เอาไปคืนแม่ได้ไหม
ถ้าใส่ซอสตาเด็กสมบูรณ์อ่ะ
มันจะนัวเหรอ
มันจะเอากลมกล่อม พอแล้วเดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ
ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายคลิปสั้นด้วย เอาสักสามนาทีเนาะ ทานน้ำไหม
ทองตองอย่างนี้อาย ตองกล้วยน้ำว้าอยู่บ่
อืม อ่ะ ดื่มน้ำหน่อย
ฟ้าวห่อเราสิได้ไป อั่น เฮ็ดยำขนมจีน
กินอย่างเดียวไม่พอเนาะ มันว่าประหยัด แต่นี้ก็ทำไว้กินหลายวันอยู่
อะไร
นี่ไง
ห่อหมก
ห่อหมกไง ถ้ามันอร่อยก็เอาเอาไปฝากเพื่อนด้วย
แต่เข้ม
มันเค็มได้ดี <laughs> เดี๋ยวติดตามตอนหนึ่งนะพี่น้อง อ้าว สูงหูไว้ไว้นี่ก่อน
สุกยัง มาดูกันจิ
มาดูกันนะครับว่ามันจะสุกไหม
เอาห่อนี้เนาะ
เอาห่อนี้แหละอ่ะ ปิดไว้ก่อน ไปชมกันนะครับเอาช้อนไปด้วยนะครับ ปิดไปเลย ปิดไปเลย
อือฮึ นี่ห่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ๋อแล้วก็มา เปิดออกดู
มันสุกไหมนี่
สุกไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไหนดิ
อืม
สุกอยู่
สุกอยู่
เนี่ยลองชิมดูมันจะอร่อยไหม
อุ้ย
อืมน่ากินว่ะ
ซีซัน
ร้อนเด้อ อร่อยไหมเค็มไหม
อืม อืมรสชาติพอดี
พอดีใช่ไหม อืม นี่พี่น้อง
อืมคุณชิม
เดี๋ยวกันดิ
อืม
มันมา อืม อร่อย
อืมรสชาติใช่อุ๊ยอยากกินกับข้าวเหนียวเลยตอนนี้
อืม อืม
เนาะ
อืม ลงไปซื้อข้าวเหนียวอีกไหมเนี่ย อ่า ฝากคลิปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอฝากคลิป ครัวริมเวย์ ชาแนล ด้วยนะคะ
นี่เราก็ทำสำเร็จแล้วห่อหมก
เออ ไม่เค็มไม่เค็มหนูนึกว่าจะเค็ม
พอดีเลยพอดีเห็นไหม
อืม
โอเคนะครับ ติดตามด้วยคนเวียชาแนลนะครับ บ๊ายบา
บายบาย
ย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีได้แล้วบอก
โอ้โห เดือดแล้วพี่น้อง
ไม่รู้ว่าจะเค็มหรือจะจะออกหมูหรือปลาไม่รู้
ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะครับ อ๋อ เสร็จแล้วเหรอครับเนี่ย
เสร็จแล้ว
อื้อหือ แป๊บๆเดียวได้พี่น้อง นี่ครับ
ได้หลายหมกอยู่
ได้หลายได้เนี่ย
แต่ไม่ได้นับว่าได้
เดี๋ยวเบิ่งเอาไปใส่หม้อแล้วพี่น้องนะ เอาไปใส่หม้อก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บเถอะ
เดือดเดือดครับผม
อ้าว น้ำเดือดแล้ว โอ้โหระวังระวังมันคว่ำ
ก็เลยเออเออ
ใส่แล้ว
รู้บ่ ฝาหม้ออยู่ไหนอะ
ฝาหม้ออยู่ไหนดูดิ
ฮะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฝาหม้อ ปิดหม้อไว้ครับ
เรื่องข้างหน้าครับ
นี่พี่น้องชีวิต ครัวกันน้อยๆ ปิดไฟเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะครับ
ชีวิตติดรีวิว
โอเคไหมวันนี้
แทบกินไม่ได้ได้ค่ะ
อ่า